นาทีสามสิบแปดทีมชาติลาวงานเข้าอรุณในไปทำฟาวกรวิทย์ก้นจ้ำเบ้าธนวัฒน์จัดให้สังหารจุดโทษโคตรเอาสรศักดิ์หลงทางขึ้นนำไปเบาเบา สวัสดีครับไม่ได้โม้ผม JOE ICEBERG และนี่คือเต็มข้อฟุตบอลแร็พศึก ASIAN CUP U ยี่สิบสาม รอบคัดเลือกช้างศึกทีมชาติไทยปะทะนักรบข้าวเหนียวทีมชาติลาว เริ่มมานาทีสิบสองกิติศักดิ์จะคืนหลังแต่ถ้าวันน้ำหนักไม่ดีกลายเป็นจักริดที่มีหวังกระดกบอลข้ามหัวของสรศักดิ์ไปโดยพลันแต่ทว่าไม่ตรงกรอบทิศทางไม่ตรงกันนาทีที่สิบห้าเปิดไปให้สกุลชัยซีดีล้มไปแล้วกระดกบอลข้ามหัวไปบอลกำลังจะเข้าโกอนันตศักดิ์เข้ามาไวเซฟไม่ได้บนเส้นเลยโหม่งบอลทิ้งออกไปนาทีสามสิบแปดทีมชาติลาวงานเข้าอรุณในไปทำฟาวกรวิทย์ก้นจ้ำเบ้าธนวัฒน์จัดให้สังหารจุดโทษโคตรเอาสรศักดิ์หลงทางขึ้นนำไปเบาเบา เข้าสู่ครึ่งหลังทีมลาวเคลียร์ไม่ขาดส่งต่อให้จักกริดใจเย็นไม่เกลี้ยวกราดแล้วมาเข้าเท้าซ้ายบรรจงยิงยังเด็ดขาดตรงตะข่ายทันที สองศูนย์ ยังร้ายกาจ ทดเวลาบาดเจ็บกรวิทย์ทสากิติศักดิ์มาดักไว้โดนลอดดากลอดขาหลุดไปยิงเต็มข้อลอดเต็มแข้งเต็มบาทา สามศูนย์ พุสวัสดิ์เข้าประตูแบบแสกหน้า